เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
นะครับ สภาองค์การนะครับบริหารส่วนตำบลภูผาล้อมนะครับต้องการสร้างตลาดสดแห่งใหม่นะครับให้อยู่ห่างจากท่ารถประจำทางนะครับ ท่ารถประจำทางอยู่นี้ถูกไหม สถานีรถไฟนะครับอยู่ตรงนี้และท่าเรือนะครับเป็นระยะทางเท่ากันนะครับถ้าเท่ากันเนาะ โดยแต่ละสถานที่นะครับมีตำแหน่งดังรูปนี้นะครับจงหาตำแหน่งที่จะสร้างตลาดสดแห่งนี้นะครับ ก็เราต้องวิเคราะห์โจทย์นะครับว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ เขาต้องการให้สร้างนะครับ ที่ที่มันห่างจากทั้ง3จุดนี้เนี่ยนะครับ ทั้ง3จุดนี้เท่ากันถูกไหม นะครับ ซึ่งที่ที่จะห่างจาก3จุดนี้เท่ากันได้นะครับ มันจะมีได้อยู่แบบเดียวนะครับก็คือ นะครับ จุดศูนย์กลางวงกลมนั่นเองนะครับที่ระยะนะครับเป็นรัศมีของวงกลมถูกไหมเพราะว่าถ้าเรามีวงกลมอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าเราลากไปตรงไหนเนี่ย ทุกจุดนะครับ ระยะทางมันจะเท่ากันหมดเลยถูกไหมเพราะมันเป็นรัศมีของวงกลมเนาะเนี่ยตรงนี้ก็เท่ากันตรงนี้ก็เท่ากันตรงนี้ก็เท่ากันนะครับไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ หรือก็คือนะครับ ตำแหน่งของตลาดสดเนี่ยก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับที่ ผ่านจุด3จุดนี้นะครับ เนี่ยคือจุดศูนย์กลางอย่างนี้เนาะซึ่งนะครับพี่เตรียมไว้แล้วนะครับ มันก็จะ เป็นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่เห็นไหม เป็นวงกลมนะครับที่ผ่านจุด3จุดนี้นะครับแล้วก็จุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับก็จะเป็นจุดที่นะครับ จุดที่เราจะ สร้างตลาดสดนะครับเพราะว่า จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยพอลากไปแต่ละจุดเนี่ยก็ต้องห่างเป็นระยะเท่ากันถูกไหมซึ่งก็คือ ระยะนะครับเท่ากับรัศมีของวงกลมนั่นเองนะครับ รัศมีวงกลมนะครับเนาะ ก็เลยตอบว่าสร้างแถวๆนี้นะครับ ตลาดสดอยู่ตรงนี้เนาะ ตลาดนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำการบ้านไม่ได้ไม่ต้องเศร้ามาดูความรู้ช่องเรากันนะคะ